ตำบลห้วยยางขาม แต่เดิมเป็นส่วนหนึ่งของตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ต่อมาได้แยกออกเป็นเขตสภา ตำบลห้วยยางขามได้รับการจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางขาม ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเรื่องประกาศจัดตั้งสภาตำบล ให้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยทั่วไปของตำบลห้วยยางขาม ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบ ทุ่งนา มีพื้นที่สูงเนินเขาและภูเขาสูง สภาพดินทั่วไปเป็นดินดำ ดินเหนียว และเป็นดินลูกรังในพื้นที่เนินเขา มีศักยภาพที่เอื้ออำนวยประโยชน์ต่อการพัฒนาในหลายด้าน คือ ภูมิประเทศตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางของอำเภอจุน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอจุน สาม กิโลเมตร มีทางหลวงแผ่นดินสายจุนเชียงคำผ่าน มีถนนเชื่อมเส้นทาง อาร์ สาม เอ หรือเส้นทางไทยลาวจีน สามารถรองรับการขยายความเจริญจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้เป็นอย่างดี เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสิรินุชจันทาภูล นายอำเภอจุน ได้ประกาศวาระการขับเคลื่อน ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลห้วยยางขาม อำเภอจุน จังหวัดพะเยา พร้อมจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อบูรณาการความร่วมมือการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานรากการพัฒนา ภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้นำ กลุ่ม องค์กร ภาคีเครือข่ายและประชาชน ได้เรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และนำมาปรับใช้ในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีความเข้มแข็งทั้งสามมิติ ทั้งในด้านความมั่นคง ความมั่งคั่ง และด้านความยั่งยืน มิติด้านความมั่นคง ตำบลห้วยยางขาม มีการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน ประชาชนมีอาหารเพียงพอ ปลอดภัย และอาหารมีคุณค่าทางโภชนาการ ประชาชนมีงานมีรายได้ที่มั่นคง และอยู่ร่วมกันอย่างรู้รัก สามัคคี และเกื้อกูลกัน มิติด้านความมั่งคั่ง มีการบูรณาการกิจกรรมเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด มีกองทุนชุมชนที่ชุมชนจัดตั้งขึ้นเอง และภาครัฐให้การสนับสนุน จนได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีกลุ่มการผลิต กลุ่มแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้ โดยตำบลห้วยยางขามมีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในตำบล ที่สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้กับคนในชุมชน มิติด้านความยั่งยืน ประชาชนในตำบลห้วยยางขาม มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีการส่งเสริมการเรียนรู้และการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน
ครับสวัสดีครับ ตำบลห้วยยางขามโดยกับผมนายธนกรขัตยศ กำนันตำบลห้วยยางขามและผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ที่เป็นแกนนำหลักในการขับเคลื่อน การพัฒนาตำบลโดยการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาซึ่งแต่ละเดือนจะมีการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านในระดับตำบล เป็นประจำหลังจากการประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้านในระดับอำเภอ โดยจะนำข้อมูลจากการประชุมการรับมอบนโยบายจากนายอำเภอมาเป็นนโยบายสู่การปฏิบัติของแต่ละหมู่บ้านเพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านนำไป นำข้อมูลไปบริหารจัดการและแจ้งให้กับสมาชิกในหมู่บ้าน ทราบอย่างทั่วถึงเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญคือหมู่บ้านชุมชนมั่นคงประชาชนมีความสุขเน้นการบริหารจัดการชุมชนโดยใช้พลังชุมชนฐานทรัพยากรธรรมชาติการจัดการทุนชุมชนสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านและชุมชน ให้มีความมั่นคงปลอดภัยมีความสงบเรียบร้อยในชุมชน มุ่งเน้นการพัฒนาคนด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีโดยน้อมนำแนวคิดหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในหมู่บ้านแต่ละมิติ ขอบคุณครับสวัสดีครับ